ยินดีต้อนรับกลับสู่ Sqortcars วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังเป็นที่จับตามองที่สุดคันหนึ่งในปี 2025 นั่นก็คือ BYD Dolphin รุ่นใหม่ล่าสุดรถแฮชแบ็กพลังงานไฟฟ้าที่มาพร้อมดีไซน์ล้ำยุค เทคโนโลยีทันสมัยและราคาที่เข้าถึงได้ง่ายสำหรับคนไทย เราจะพาไปดูทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคาจำหน่ายแบบเจาะลึกกว่าเจ้า Dolphin ตัวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกของ BYD Dolphin 2025 ต้องบอกว่า BYD ทำการบ้านมาอย่างดีในเรื่องของดีไซน์ ด้วยภาษาการออกแบบที่เรียกว่า Ocean Aesthetic หรือความงามแห่งท้องทะเลกระจังหน้าแบบปิดเนื่องจากไม่มีความจำเป็นต้องมีช่องรับอากาศแบบรถน้ำมัน แต่ยังคงความโฉบเฉี่ยวด้วยเส้นสายที่ลื่นไหล ชุดไฟหน้าแบบเลดทรงเพรียวพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ดูทันสมัยด้านข้างรถมีความโค้งมนเน้นแอโรไดนามิกเส้นหลังคาลาดลงเล็กน้อยให้ความรู้สึกสปอร์ต ล้ออัลลอยขนาด 16-17 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยให้ภาพลักษณ์ที่ดูแข็งแรงและทันสมัย บริเวณท้ายรถมีแถบไฟเลดคาดยาวเชื่อมไฟท้ายทั้งสองข้าง พร้อมสปอยเลอร์หลังที่เสริมอารมณ์สปอร์ตให้กับตัวรถ โดยรวมแล้วรูปลักษณ์ภายนอกของ BYD Dolphin ให้ความรู้สึกกระทัดรัดคล่องตัวแต่แฝงไปด้วยความล้ำยุคและทันสมัยอย่างเต็มรูปแบบ เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะพบกับดีไซน์ที่เรียบง่ายแต่ล้ำสมัย เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุหนังสังเคราะห์คุณภาพดี พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงดีคัดแบบ 2 ก้านเพิ่มความสปอร์ตหน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาด 12.8 นิ้วที่สามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน เชื่อมต่อกับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้เต็มระบบด้านหน้าคนขับยังมีหน้าจอดิจิตอลขนาด 5 นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ต่างๆอย่างชัดเจน ภายในของ Dolphin ยังเน้นความโปร่งโล่งด้วยพื้นที่ศีรษะและพื้นที่วางขาที่กว้างกว่ารถแฮชแบ็กทั่วไป เบาะหลังสามารถพับแยกได้แบบ 60/40 เพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระเมื่อจำเป็น ระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติพร้อมแผ่นกรอง PM 2.5 มีช่อง USB ให้ทั้งด้านหน้าและหลังและไฟตกแต่ง Ambient Light ที่ปรับสีได้หลายเฉดช่วยสร้างบรรยากาศภายในให้ดูพรีเมียมยิ่งขึ้น มาถึงเรื่องของสมรรถนะ BYD Dolphin ปี 2025 มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้าแรงบิด 310 นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาประมาณ 7 วินาทีถือว่าเร็วมากสำหรับรถใน segment นี้ ขับเคลื่อนด้วยระบบมอเตอร์หน้า ให้การควบคุมที่มั่นคงและคล่องตัว แบตเตอรี่ที่ใช้เป็นแบตเตอรี่ Blade Battery ของ BYD ที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยและอายุการใช้งานที่ยาวนาน ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 60.4 กิโลวัตต์ชั่วโมง ทำระยะทางได้สูงสุดประมาณ 427 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน CLTC รองรับการชาร์จเร็ว DC ที่ 60 กิโลวัตต์สามารถชาร์จจาก 30% ถึง 80% ได้ในเวลาประมาณ 30 นาที นอกจากนี้ BYD Dolphin ยังมาพร้อมโหมดการขับขี่ให้เลือก 3 รูปแบบได้แก่ Normal Sport และ Eco ตอบโจทย์การใช้งานในสถานการณ์ต่างๆ รวมไปถึงระบบ Regenerative Braking หรือระบบชะลอความเร็วด้วยมอเตอร์ ที่ช่วยเพิ่มระยะทางและประหยัดพลังงานในขณะขับขี่ ในเรื่องของระบบความปลอดภัย BYD ก็ใส่มาให้แบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและกล้องรอบคัน 360 องศาทำให้การขับขี่ในเมืองหรือถอยจอดเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัย มาถึงเรื่องราคาจำหน่าย BYD Dolphin ปี 2025 เปิดราคามาอย่างน่าสนใจโดยในประเทศไทยคาดว่าจะมีให้เลือกทั้งหมด 2 รุ่นย่อยรุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 699,000 บาท และรุ่นสูงสุดอาจแตะที่ราว 859,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับฟีเจอร์เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ได้ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือเดินทางไกล ก็ถือว่าตอบโจทย์อย่างครบถ้วน สรุปแล้ว BYD Dolphin 2025 เป็นรถไฟฟ้าที่ผสมผสานระหว่างดีไซน์ทันสมัย เทคโนโลยีล้ำหน้าสมรรถนะดีเยี่ยมและราคาที่เข้าถึงได้ง่ายเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าคันแรก หรือผู้ที่ต้องการเปลี่ยนมาใช้รถพลังงานสะอาดในปีนี้ หากคุณกำลังมองหารถไฟฟ้าราคาไม่เกินล้านบาท BYD Dolphin น่าจะเป็นตัวเลือกที่คุณควรพิจารณาอย่างจริงจัง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง SQ o t Car เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆทั้งไฟฟ้าและเครื่องยนต์ปกติที่เราจะนำเสนอในทุกสัปดาห์ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ